เช้าวันนี้เป็นวันที่ผมอยากจะออกมาทำอะไรเพื่อคนพิเศษอีกหนึ่งวันครับ เริ่มต้นจากมื้อค่ำของวานนี้ ระหว่างที่ลูกกินข้าว เขาก็ได้บอกกับผมว่าอยากจะห่อข้าวไปกินที่โรงเรียน ผมเลยตอบตกลงแบบไม่ลังเลใจ เอาสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าป๊าจะทำให้ จะกินอะไรในวันพรุ่งนี้
หมูชุดหนึ่งครับ ครับ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าบาท
นี่จะเป็นข้าวกล่องกล่องแรกที่ผมจะทำให้ลูกในฐานะพ่อครับ ระหว่างที่เตรียมข้าวใส่กล่องอย่างมีความสุข จู่ๆก็เกิดเครื่องหมายคำถามที่กลางหัวใจ ว่าที่ผ่านมาเราทำความสุขของลูกตกหล่นไปบ้างหรือเปล่า มันอาจจะเป็นความสุขที่เล็กน้อย แต่มันอาจจะเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ ที่เราได้เกิดมาร่วมกันก็เป็นได้ หวังว่าข้าวกล่องที่พ่อเตรียมให้จะทำให้ลูกมีความสุขกับการกินมื้อเที่ยง และมีพลังในการเรียนหนังสือในวันนี้ครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
สิ่งเล็กๆที่คุณทำอาจเป็นความทรงจำของคนที่คุณรัก